GarminForerunner245 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชุดหน้าจอของเดิมที่เป็นจุดขาวขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้ขึ้นสถานะ การชาร์จที่ 92% นะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ ไฟเซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ก่อนนะครับ ตรงนี้มี วัดอัตราการเต้นหัวใจ ก็ เอาใส่ไว้ที่บนมือนะครับนี่นะฮะสามารถ วัดที่ 74-75 ครั้ง นะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น ย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายชาร์จนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ